ใครมีอะไรถามยกมือ ไม่มีรู้กันไปหมดแล้วนะ รู้ไปหมดเหลือตัวเอง
มีข้างหลังกระซิบมาว่าเรื่อง ราหูนะครับเขายังกังวลเรื่องราหูย้ายอยู่นะครับ
อ๋อราหูไม่ยากหรอก ในอนาคตเราเป็นราหูเลยจะได้รู้ ว่าราหูมันเป็นยังไงอ้าว
รู้ใช่ไหม
ตำแหน่งราหูไม่ใช่ของใคร
ครับ
ตำแหน่งราหูก็ตำแหน่งพระการ ตำแหน่งพระการคือ
พี่คุด
ยุคนี้นะ
ครับ
คือพี่คุด คือตำแหน่งเนี่ยมันไม่ใช่ของใครมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตำแหน่งพระการคือตำแหน่งการและเวลาคือราหูนั่นแหละ
ครับ
ประมาณนั่นแหละ ถ้าเราทำดีอ่ะ ราหูท่าน ทำให้ ทำให้เราได้ดีไวขึ้นเข้าใจไหม
อ๋อคือเร่ง
ถ้าเราทำไม่ดีท่านก็
ครับ
เหยียบเราให้ไม่ดีขึ้น
<laughs>
นั่นคือคือหน้าที่เขาอ่ะ
หน้าที่ของพระการ
ถูกต้อง
เร่งกาลและเวลาครับ
ถูกเร่งการและเวลาแห่งคนปฏิบัติธรรมคนทำดีหรือคนทำไม่ดี มึงทำไม่ดีกูก็ เบิร์ดมึงเลยอะไรประมาณเนี้ย
อืมครับ
ถ้ามึงทำดีกูก็พึบขึ้นเลยประมาณเนี้ย
คือถ้าดีก็ส่งเสริม
ถูก
ถ้าไม่ดีก็
เหยียบเลย เพราะนั้น เราอยู่กับหลวงปู่อยู่กับจักรพรรดิเราไม่ต้องกลัวราหูก็มาเอาบุญกับเราไงเออ เราก็บอกราหูพี่ราหูพี่ราหูก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับหนูนะจ๊ะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ยชาตินี้พี่ราหูอยู่ในโลกวิญญาณหนูมีรูปมีนาม สวดมนต์เมื่อไหร่พี่ราหูมาเอาบุญกับหนูนะจ๊ะจบ เข้าใจไหมแต่เนี้ย ใช่ฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอก อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่ไม่กลัวอะไร
ครับ อ๋อ แล้วถ้าเกิดหมอดูเขาบอกว่าราศีนี้จะเป็นราศีที่ดวงไม่ดีที่สุดในเวลายาหูราหูย้าย
โอ้ไม่มี ไม่ได้มันตอนนี้เราย้ายมาเป็นจักรพรรดิแล้วไง
อ๋อ
ย้ายอยู่กับพรหมปัญโยอยู่กับจักรพรรดิแล้ว
เราย้ายมาแล้ว
มันไม่มันไม่เกี่ยวกับราหูแล้วแต่เนี้ย
<laughs>
เราย้ายแล้ว
ครับ
ย้ายสมโนครัวมาอยู่กับจักรพรรดิ อยู่กับหลวงปู่
อื
เขียนไว้แล้วหนูย้ายแล้ว
ม
อ้าวจริงหรือเปล่าเราโจ
ครับ อืม
อ้าวหลวงพ่อท่านบอกเองสวดมนต์ลายมือเองก็เปลี่ยน ชีวิตเองก็เปลี่ยน
ครับ
หน้าตาเองก็ค่อยๆเปลี่ยน คำพูดเองก็เปลี่ยน เสียงเองยังเปลี่ยนเลยท่านบอก
เปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่าง
ถูกต้องเลย
ครับ
เองนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยเองสวดมนต์ไป เองกำหนดให้หนุ่มยังได้เลยท่านบอก
กำหนดอะไรนะครับ
กำหนดหนุ่มๆ
กำหนด
ถ้าสาวๆมองเห็นให้เป็นฉันเป็นหนุ่มนะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะเห็นเราเป็นเอ๊ะ
อ๋อ ครับ
หลวงพ่อนี่หน้าตาทำไมหนุ่มๆอยู่อะไรเนี่ย ทำเป็นคนแก่ก็ได้ไง
อ๋อ ครับ
คลื่นคลื่นของจิตเนี่ยทุ
คลื่น
ถ้ามันฝึกเนี่ยมันสามารถจะเปลี่ยนได้ ไม่ใช่เปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนชั่วคราวอะไรประมาณนี้ มนุษย์ยังเปลี่ยนได้เลย ทุไม่เคยไปเที่ยว ออตัวนี่ยัง บวชตอนอายุน้อยนะ ก็เลยไม่ค่อยไปเที่ยวเที่ยวยังไม่มากเท่าไหร่ <laughs> มันเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ครับ
กลางคืนอีกอย่างหนึ่งกลางวันอีกอย่างไม่เห็นเหรอ ที่เราไปเที่ยวกลางคืนน่ะ
อ๋อครับ
เอ๊ะเขียนกลางวันเอ๊ะไม่เหมือนอย่างเงี้ยกลางคืนเอ๊ะมันไม่เหมือนเออเห็นไหมมันเปลี่ยนได้ไง
ครับ อ๋อ <laughs> แค่ว่าตอนกลางคืนพอเปิดไฟมาก็นึกว่าอีก
กลางวันนี่อีกคนหนึ่งไงมันเปลี่ยนได้ไง
อ๋อ ครับ สวดมนต์เราจะได้ไม่ถูกหลอกนะครับ
ถูก
ครับ
ใช้ความรู้สึกเอาฮะทุกคนมีความรู้สึกนะ ทุกคนมีเซนส์นะฮะ
ครับ
ทุกคนมีลางสังหรณ์นะ ถ้าฝึกจริงๆนะ
ครับ
ได้ทุกคนนะ ฝึกจริงๆอ่ะได้ทุกคนนะ
คือเรียนธรรมะจริงๆเนี่ยใช้เรื่องของความรู้สึกเป็นหลัก
ถูก
ไม่เหมือนทางโลกที่ใช้การหาเหตุผลมา
โอ้ความรู้สึก
รองรับ ครับ
ความรู้สึกนั้นแน่นกว่าเหตุผลอีก
แน่นกว่า
โหความรู้สึกอะ
ครับ
ความรู้สึกเจ็บเนี่ย
อืม
ถ้าเรามีเจ็บเนี่ย
ครับ
มันจะให้เราสุขเป็นไปไม่ได้หรอกความรู้สึกอะ
ครับ
เออ ทำไงเราจะเปลี่ยนความรู้สึกให้ได้ไง
อืม
ทำไมเราจะรับความรู้สึกไม่ได้
ครับ
ความรู้สึกมันมาจากไหนอะจากตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียงและความรู้สึกอะ ถ้าเรา เรามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกทางโลกหมดแหละ ไม่มีใครไม่มีหรอกแต่ธรรมะ มันก็เหมือนความรู้สึกทางโลกนั่นแหละแต่มันเปลี่ยนคลื่นไง คลื่นของธรรมกับคลื่นทางโลก
ครับ
ถ้าเราอยู่กับทางโลกมานานเนี่ยเรารู้โลกเนี่ยถ้าเราเรียนโลกรู้ รู้ไปเรื่อยๆแหละเพราะมนุษย์หลอกให้รู้ไงก็ถูกไง ถ้าเราเรียนธรรมะเหมือนกันถ้าเราออกถามว่าเราจะรู้ไม่รู้ธรรม ถ้ารู้ธรรมมันก็รู้โลกใช่ไหมล่ะ ถ้ารู้โลกจะรู้ธรรมไหมไม่รู้
อืม และอย่างที่เขาว่าความสุขทางธรรมมันยาวไกลกว่าความสุขทางโลกนะครับ
นี่ก็ ลายาวเลย ยาวมากเลยฮะ
ครับ
ไม่มีที่สิ้นสุดถึงลืมไปก็กลับมาได้ จำอารมณ์นั้นได้จำความรู้สึกนั้นได้
ครับ
เหมือนตูสวดมนต์มานานแล้วบางทีมีความรู้สึกนิ่งเนี่ย
อ๋อ
มีทุกคนมี
ครับ
แต่มันจำเข้าไปตรงนั้นไม่ได้เพราะมันไม่ชำนาญ
ครับ
ถ้าตู้ทำงานชำนาญเนี่ยชินเนี่ยจะเข้าไปทันทีเลย เหมือนเราสวดมนต์เนี่ยมันก็จะเพลินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอเพลินมันก็บันทึกเพลินก็บันทึกเพลินก็บันทึก ถ้าเพลินบ่อยๆมันก็เกิดความเคยชิน ถ้ามีปัญหาทางโลกมันจะเข้าไปฟับ มันเปลี่ยนภาพเข้าไปเลยเปลี่ยนได้เลยไม่ต้องคิดนาน
ครับ
ใหม่ๆก็จะคิดนานเอออารมณ์มันนี้มันมายังไง มันรบกวนในการปฏิบัติธรรมเพราะมัน มีมานานมันชิน ชิน พอเราชินเรื่องธรรมะชินเรื่องกรรมฐานเนี่ย ชินมากขึ้นอ่ะทางนั้นก็อยู่อย่างเก่า
อืม
หลบได้แล้วจากนี้ หลบได้เลย หลบเสร็จแล้วก็รู้ ท่านเรียกว่ารู้ รู้ไม่ต่อ รู้แต่ไม่ต่อ นี่คือตัวรู้รู้ไปหมดแหละ
ครับ
รู้แต่ไม่ต่อต่อไปเป็นเรื่อง
อ่า คือไม่ว่าจะดีไม่ดีบางทีก็พิจารณาต่อไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะ
ถูกก็ตัดซะ
ครับ
ก็บันทึกกรรมฐานตัวเองต่อว่าตัวเองจะไปไหนกันเอง
อืมครับ อ่าถ้าเกิดว่า อยากเป็นผู้มีประโยชน์ของหลวงปู่หลวงตาเนี่ยครับต้องเริ่มทำตัวอย่างไรครับ
อ้าวก็สวดมนต์ไงตุ ทำยังไงจิตเราจะอยู่กับพุทธมนต์ได้
ครับ
จะอยู่กับ จักรพรรดิอยู่กับ หลวงปู่ อยู่กับพรหมวิหาร พรหมวิหารเป็นหลักนะ
พรหมวิหารเป็นหลัก
ใช่ ตัวแผ่ไม่หลักเป็นหลักเลยแผ่เนี่ย เพราะแผ่เนี่ยมันมันคือเมตตาไง ตัวเมตตาเนี่ยถ้ามันมากขึ้นมากขึ้นอ่ะโอ้มันไม่มีอะไร กรรมฐานกองอื่นเนี่ยไปไวมากแล้ว เซนเซนเนี่ย สัมผัสได้ไวมาก เพราะคนที่มีเมตตาเนี่ยเขาจะไม่ว่าใคร เขาจะพอยินดี เพราะเมตตากรุณามุอุเบกขามันจะมาด้วยกันนะมันเป็นสายใหญ่ สายใหญ่ทั้งสี่กอง แต่เมตตาเป็นหลัก พอเมตตามากๆขึ้น กรุณามุทิตาอุเบกขาก็มาตัวนี้เป็นตัว ที่ทำให้เราสัมผัส ในโลกรูปกับนามได้ไว ตาเห็นรูปจิตสัมผัสโดยนามธรรม ทั้งทางโลกและทางธรรม สุดยอด
ครับ
บวกพรหมวิหารเข้าไป บวกจักรพรรดิเข้าไป บวกพรหมปัญโยเข้าไปบวกบุญตัวเองที่มีอยู่ เนี่ยมีอยู่มีมีทุกคนนะ วันนี้ก็ได้แล้วบุญนะ หล่อพระมีสายใยกับท่านนะเนี่ยพวกคุณมีสายใยนะ อย่าไปอารมณ์เสียนะจ๊ะ ถ้าอารมณ์เสียสายใยนั้นขาด บันทึกอารมณ์เสียนั้นเข้าไป ระยะบุญก็ไม่ได้แล้วเสียนานก็ ขาดทุนนาน รีบกลับมา ท่านจะได้มีสายใหญ่กับเราอีก นี่ขนาดองค์เดียวนั่นเนี่ย
ครับ
ถ้ารอหลายองค์ล่ะสายใหญ่กี่องค์อ่ะเต็มแผ่นดินเนี่ย เวลาเราแผ่ไป รูปลักษณ์ตรงนั้นก็แผ่ไป ถึงท่านแผ่ให้วิญญาณแถวนั้นมนุษย์แถวนั้นด้วยโอ้มันยาวนะกินยาวเลยกินไกลเลย
ครับ <laughs>
กินตลอดชีวิต พอตายแล้วก็กอกลับแล้ว ถ้าไปอยู่เทวดาหรือพรหมถ้ารูปท่านยังอยู่ไปนะทุก สายใยยังไปนะความสว่างยังไป อายุก็อยู่อย่างนั้นแหละ หมดในโลกมนุษย์เมื่อไหร่ก็ลงมาเมื่อนั้นนะ โอ้อยากให้พิสูจน์ไม่ใช่แล้วหรอกเนี่ย ท่านให้เราสวดมนต์ทำไมอ่ะ สวดเป็นนานๆเขาให้สวดเรื่องกรรมเรื่องนรกสวรรค์เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดส่วนนี้สำคัญ มันจะได้ไม่ต้องขี้เกียจ ก็เชื่อมั่งเชื่อมั่งเออมันจริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ขี้เกียจเริ่มขี้เกียจละ ไม่เอาแล้วถ้าเชื่อจริงๆนะ ไม่ละไม่ขี้เกียจ
ครับ
จะเป็นพระจะเป็นนักบวชจะเป็นฆราวาสมันก็ทำนะ ทำแน่นอน
เมตตาในพรหมวิหารกับอย่างเมตตามหานิยมอะไรพวกนี้เหมือนกันหรือเปล่า
อันนั้นมัน เมตตามหานิยมมันต้องการ มีจุดประสงค์
อ่า
จุดประสงค์อยากได้สักใครสักคนหนึ่งอะไรเนี่ยมันก็บริกรรมจดจ่อเข้าไป
มีจริงทำได้ครับ
มีตุ
อ๋อ
หรือก็ใช้วิญญาณ ใช้พายอะไรพวกนั้นใช้น้ำมันพาย
ครับ
ยุคนี้ก็ไม่มีหรอก ที่เขาไป เอาไฟลนที่คางนะ
<laughs>
ยุคนี้ไม่มียุคก่อนมีนะยุคตามีเขาจะไปขุดในป่าช้าเมื่อก่อนมันฝังเนี่ยทุ
ครับ อืม
ไปขุดเลยทุ
ครับ
ขุดขึ้นมาแล้วก็ ลนน้ำมันพายเลย
อ๋อ
มนุษย์ไงก็รู้ไปแล้วมนุษย์อ่ะ <laughs> เอาก็จริงอ่ะ
อ่าเวลาสวดมนต์กำพระแล้วมีความรู้สึกว่าพระที่กำอยู่ดิ้นนะครับหลวงตาแล้วมีความรู้สึกเย็นๆที่แขนนะครับ
อ๋ออันนั้นเริ่มเริ่มจะได้อาหารตามสั่งแล้วล่ะ พอสัมผัสได้นะสัมผัสพระได้เนี่ย พอฝึกไปนานๆเข้าเนี่ย เวลากำพระเนี่ยลองสั่งดู สั่งคนรู้จักกันนะสั่งผัวก็ได้สั่งลูกก็ได้ สั่งคนรู้จักก็ได้กำแล้วสั่งเลย
ครับ อืม แล้วถ้าหาก
สั่งง่ายๆหน่อยนะอย่าไปสั่งยากๆที่เขาทำไม่ได้นะ
เอาเอาเมนูง่ายๆก่อนนะครับ
ใช่ อย่างตักน้ำให้กินหน่อยอะไรพวกนี้
<laughs>
เมนูที่ไม่ต้องเสียสตังค์ไง
ครับอืม แล้วถ้าหากเราไม่ได้สวดมนต์นะครับหลวงตาแต่ว่า เราฟังเขาสวดเราจะได้บุญไหมแต่ว่าตอนสัพเพหนูก็ลุกขึ้นมาสัพเพนะคะ
มันจะสวดไม่สวดก็ตามอะขอให้นำจิตเข้าไปในพุทธมนต์มันได้ทั้งนั้นนะ
ครับ อืมคือนอนนอนฟังเขาสวดก็ได้
เราจิตเรานึก นึกไปที่คลื่นที่สวด พลังงานมันก็มาที่จิตมันก็ไปที่ธาตุ
ครับ อ๋อเหมือนนอนอยู่แล้วก็นึกไปตามเสียงที่เขาสวดอยู่ครับ
ถูก ถ้าเป็นเสียงสวดมนต์เนี่ยมันจะหลับง่าย
ครับ
ถ้าเสียงทางโลกเนี่ยมันจะไม่หลับ
อ๋อ
มันจะคิดไป
ครับ
ถ้าเสียงสวดมนต์มันคิดไม่ได้เนี่ยเพราะมันยังไม่ถึงพุทธมนต์คนที่ถึงพุทธมนต์เนี่ยคงจะคิดได้คิดเรื่องธรรมะ แต่ทางโลกเนี่ยเวลาเราน้อมไปเนี่ยเสียงเพลงเนี่ยใช่ไหม
ครับ
เราคิดไปเนี่ยก็มีอาการ มีอาการเสร็จแล้วก็มีความคิด <laughs> คิดตามอาการของ
อ่า
ของเพลง
ครับอ๋อ
เนี่ย ถ้าเราสวดมนต์ไปนานๆเข้าเนี่ย ถึงเราไม่สวด พุทธมนต์อยู่กับเราแล้วเนี่ย เราน้อมเข้าไปเนี่ย เราก็ได้คลื่นของพุทธมนต์คือโลก
ครับ
คือชีวิตเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา จะเอาไงกับชีวิตแก้ไขปัญหาชีวิต
อืม ครับ
ก็พุทธมนต์นะตุ ไตรสรณคมอ่ะ พระพุทธเจ้าท่านมี ข้อมูลไว้หมดแล้วไง ท่านมีเรื่องโลกธรรม กว่าท่านจะเป็นพุทธะ ท่านก็เป็นมนุษย์อย่างเราเนี่ย ข้อมูลมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่เราจิตไปอยู่กับ ไตรสรณคมอยู่กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่ จักรพรรดิ ไปไกลเลย ไม่ใช่ของใครแต่หลวงปู่นี่ อนาคตท่านก็ตรัสรู้แล้วไงท่านรวมบารมีท่านเป็นพุทธะก็จบแล้วไง ไม่ไปต่อแล้ว ต้องเข้าใจนะฮะ
ครับ
เราต้องไปยึดองค์ต่อไปข้างหน้าแล้ว อ้าว ไป น้อมจิตน้อมน้อมการเวียนว่ายตายเกิดไปอยู่กัน ไปช่วยเหลือเราไง ถ้าเรายังเกิดอยู่นะ ถ้าไม่เกิดแล้วไป
อย่างสังเกตอย่างคนที่เขาเป็นโรคที่นอนไม่ค่อยหลับเนี่ยหลวงตาแต่ทำไมพอเราให้เขาสวดมนต์เนี่ยเขาบอกว่าพอสวดมนต์ปุ๊บมันหลับง่ายไม่ต้องกินยาเลย
พุทธมนต์ พอสวดแล้วมันไม่เข้าใจไง ใช่ไหม ถ้าเราฟังเพลงแล้วหลับเนี่ย รู้หรือเปล่าเพลงมันทำให้เราคิด
ครับ
แต่พุทธมนต์ถ้ามันเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเพลินเพลินเพลินแล้วก็จะชิวหายไปเลย
อ๋อ
สามสิบทัศนะ ท่านรวมไปแล้วทุกองค์ท่านรวมไปแล้วไงในพุทธมนต์ล่ะ
อ่าป่วยมาสองปีแล้วรักษามาก็หลายโรงพยาบาลกินยา มาก็มากนะครับคือลองรักษามาหลายๆวิธีก็ยังไม่หายสักทีนะครับ
ไม่ยากเราสวดมนต์ดิ
ครับ
อย่าไปคิดทางโลกนะ อย่าลืมว่า จิตเราเนี่ย ควบคุมธาตุทั้งสี่เราอยู่นะ เรานำคลื่นไหนมา ธาตุมันก็ไปตามคลื่นนั้นด้วยนะ อย่างเราโกรธเนี่ยหน้ามันก็แดงใช่ไหมล่ะมันไปทางธาตุอ่ะถ้าเรานำพุทธมนต์เข้ามาเนี่ย บ่อยๆอ่ะ
ครับ
โรคอย่าว่าแต่โรคอะไรเลยหายทุกโรค ก็อายุยืนแก่ช้าโรคน้อยไงถูก เนี่ยอายุยืนแก่ช้าโรคน้อย
อ่าอย่างทุกโรงพยาบาลนะครับมีผีหรือว่าวิญญาณเยอะจริงหรือเปล่านะครับ
เยอะ
แล้วถ้าเกิดว่าหนูทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยหนูต้องทำยังไง
หนู หนูก็มีเพื่อนเป็นผีแหละ ถ้าหนูสวดมนต์ ผีจะโรงพยาบาลมาลุมหนูหมดอ่ะ
อ๋อ
ไม่มีใครไม่อยากได้บุญหรอกผีอ่ะไปถามมันเถอะ
ดีฮะ ครับ
สมัยฝึกกับหลวงพ่อเนี่ยคณะหลวงตาเนี่ย คณะคณะ คณะผีอ่ะ คณะมีเพื่อนเป็นผีเขาก็จะไปสัมภาษณ์ผีอ่ะ
ครับ
เอามันต้องพิสูจน์ไงสวดมนต์เนี่ยมันสว่างจริงไหมผีมาจริงไหมอะไรมันเนี่ย มันมาเพื่อเหตุไรอ่ะมันก็มาเพื่อจะต้องการเอาความสุขเอาบุญไง
อืม ครับ และนอกจากโรงพยาบาลแล้วมีที่ไหนที่มีวิญญาณชุกชุมอีกหรือเปล่า
ที่ที่คนตายเยอะๆ
ครับ
ที่ที่คนตายอุบัติเหตุตายหลายๆเป็นหมู่นะ นั่นน่ะเยอะ
อื ม
ไม่ใช่ป่าช้านะทุ
ไม่ใช่ป่าช้า
ป่าช้ามันที่เผา
ครับ
เขาไม่ได้ตายตรงนั้น
อืม
คนนึกว่าป่าช้าเป็น ผีคงเยอะไม่ใช่ ไอ้ที่มันวังเวงวังเวงอะเพราะอะไรเพราะมันเผาคน คนเป็นเผาคนเป็น เข้าใจไหมเผาธาตุคนเป็น
ครับ
มันก็เลยไม่มีใครไปกลางคืนไปอยู่มันก็เลยวังเวงใช่ไหมมันไม่มีคลื่นอะไรไง มันมีแต่สัตว์
อืม
มันก็เลยน่ากลัวแต่ไอ้คึกคืนตามโรงพยาบาลรู้ว่าผีเต็มเลย
ครับ <laughs> อ๋อ
อ้าวก็ถูกแล้วเกิดก็อยู่โรงพยาบาลตายก็อยู่โรงพยาบาลเนี่ย เตียงบางเตียงเนี่ยลองไปนั่งลองไปนอนเนี่ยมันป่วย โดนลากขาขึ้นลากขาลงยังมีเลย มันยังหวงเตียงอยู่เลย
ครับ อืม
มันซ้อนๆกันอยู่คนตายอยู่ในเตียงอะ ผีบางตัวมันก็จะ มันยังนอนให้รอหมอรักษาอยู่ไง แต่มันตายไปแล้ว
ครับ อืมผีมีโกรธหมอไหมครับว่าหมอรักษาไม่ได้นะครับ
มันก็โกรธนะแต่ว่ามันทำอะไรหมอไม่ได้
และอย่างพวกที่เขาตายโดยอุบัติเหตุโดยขาดสติหรือไม่รู้ตัวอย่างเช่นอ่ะอย่างเมาแล้วขับหรือนู่นนี่ที่มัน
สภาพที่เขาออกจากร่างคือความรู้สึกที่เขาออก
ครับ
นั่นคือ ความรู้สึกของเขา ปวด ปวดไม่ปวดเปล่ามันเจ็บไม่เจ็บเปล่าแล้วเมาด้วยเนี่ยมันสองขึ้นนะ
ครับ โอ้
ทั้งเมาทั้งเจ็บแล้ว มันเปลี่ยนขึ้นไม่ได้เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้
ครับ
มันก็อยู่อย่างนั้นจนหมดอายุไขถึงจะเปลี่ยนได้
อืมกับอีกกรณีหนึ่งก็คืออ่ะอย่างคนเมาแล้วขับไปชนแต่คนเมาอ่ะไม่ตายแต่ไปชนคนที่ไม่รู้เรื่องคนนั้นอ่ะตายครับ ทำไมคนนั้นอยู่ๆก็ถึงตายได้นะครับ
อ้าวก็ถึงถึงเวลากรรมไง
ครับ
มันมีเหตุไม่มีอะไรไร้เหตุไร้ผลหรอกทุก
อืม
หลวงตาเคยสังเกตนะฮะ เวลาไปไหนตามท้องถนนนะ มัน ไม่มีอะไรเลยทำไมรถมันคว่ำ
ครับ
เออมันมีเหตุนะทุก
อ่า
ทำไมมันมาเจอจ้าเอ๋ซะตรงนั้นซะ มันมีเหตุที่จะดึงไปกรรม มีสายใยแห่งกรรม อยู่ร่วมกัน
ครับ
หลวงตาไปที่ เราได้แอร์สมัยก่อนนะที่ที่มันตก
ครับ
ที่สุพรรณแถวสุพรรณแถวนั้นนะ
ตั้งใจไป
ไม่ได้ตั้ง <laughs> มาจากกรุงเทพขับหลงเข้าไป
หลงเข้าไปที่เกิดเหตุเลยครับ
หก หกโมงนี่แหละ ตอนนั้นกำลังฝึกเรื่องโลกวิญญาณนะมันคงดึงไปอะ
โอ้ ครับ
ไปกับพวกลูกสามสี่คนโห ป้ายบอกเลย <laughs> ก็เลยไปสเพ
อืม
ที่นั่งเครื่องบินมานะ เคย มีสายมี กรรมด้วยกันมาทั้งหมดนะสายใหญ่แห่งกรรม
ครับ
มีทั้งฝรั่งมีทั้งจีนมีทั้งไทยมีเยอะแยะเลย
อ่า
มันตายด้วยกันตรงโน้นนะ สายใหญ่แห่งกรรมดึงกันไปไง
คือชาติหนึ่งอาจจะเกิดมาเคยทำกรรมไม่ดีร่วมกัน
ถูก เหมือนกับ ไอ้เครื่องบินตกที่แถวปทุมอ่ะ
ครับ
เครื่องบินพระที่มาจากอีสานสมัยก่อนก่อนนู้นยี่สิบสามสิบปีนู้นน่ะ ตอนนั้นหลวงตาอยู่วัดสแกพอดี
โอ้
เขาก็เอาหนังสือพิมพ์มาหลวงพ่อดู
ครับ
หลวงพ่อก็ดูโอ้ พวกนี้ทำกรรมด้วยกันมา พระทุกองค์ที่อยู่ในเครื่องบินเนี่ยตายก่อนตายแล้วต้องบอกท่านไม่เกิดแล้ว แต่ท่านมีกรรมด้วยกัน
อืม
แต่บางองค์เนี่ยเขานิมนต์ไปไม่ไป เพราะไม่มีกรรม
ครับ
มันกรรมร่วมกันนะตุ
ครับ
มันดึงเข้าไปหากัน
โอ้ที่ว่าสายใย
มันไม่ใช่ธรรมดานะกรรมเนี่ย
ครับ แล้วอย่างถ้าเกิดว่าเป็นสายใยกรรมที่มันดีบ้างครับ
มันก็ดึงไป หาความดีด้วยกัน เหมือนยุคพระศรีอ่ะ
ครับ
เออพอยุคพระศรีไปเกิด สายใยความดีทั้งหมดในแผ่นดินเนี่ยเอาไปหาท่าน
อ๋อ
มันก็เลยเป็นยุคที่เจริญรุ่งเรือง
ครับ
ยุคที่มีศีลธรรม คือยุคที่ไม่ต้องทำอะไร มีเกิดก็มีตายกันนะ ไม่เหมือนยุคนี้ จากยุคนี้ปัญญาที่กะ ท่านปัญญาถ้าเอาปัญญาเป็นนำก็เร็วเร็วมนุษย์ตามไม่ทัน มันก็ร้อยปีโดยประมาณเนี้ย ในองค์นี้ร้อยปีมนุษย์ร้อยปี ตรัสรู้ตอนที่ท่านตรัสรู้มนุษย์ก็ยังฆ่ากันอยู่เลยลองคิดดู
ครับ
อายุร้อยปีพระศรีอายุแปดหมื่น ห่างกันเยอะ
ครับ
ทำไมต้องห่าง <laughs> ท่านทิ้งบารมีไว้ในโลก นาน เวลารวม มันก็เยอะเข้าใจไหม ท่านทิ้งบารมีไว้ในโลกน้อย เวลารวมมันก็น้อยแต่ความรู้ท่านเท่ากัน ความรู้เท่ากัน แต่อายุในมนุษย์ แต่ละองค์ไม่เท่ากัน ตามเวลา ตามเวลาบารมี ยาวหรือสั้นอย่างนั้นเอง
ครับ
โลกนี้มันเจริญและเสื่อมไม่มีอะไรอย่าไปสนใจมาก
อ่า
กินนอนสวดมนต์ดีกว่าอยู่บ้านก็ต้องทำนะฮะ ขี้เกียจเนี่ยต้องนอนต้องสวด สวดให้หลับให้ได้ จะได้ไม่ฝันร้ายฮะ จะได้หนีจากคลื่นของ คลื่นของกรรมที่ไม่ดีในอดีต หนีจากมันนะ คือลืมมันนะ
ครับ
ถ้ามันมีนะ ถ้าไม่มีแล้วไป
มีด้วยนะครับหลวงตาคนที่ไม่มีคลื่นที่ไม่ดีเลยนะครับในอดีตนะครับ
ก็มีนะตุ คนชาวบ้านธรรมดาเนี่ย
อ๋อ
เยอะนะตุเกิดมาก็อยู่อย่างนั้นอ่ะ
ครับ
กรรมดีก็ไม่มากกรรมไม่ดีก็มันก็จะมาก อพอตายแล้วก็เกิดเลยบางคน คนโบราณเนี่ยเวลาตายเขาจะเอาปูนมาป้าย
ครับ
โน่นป้ายนี่นะ มันก็เกิดแถวนั้นนะ แต่อย่างเราฝึกกรรมฐานไปไกลนะเนี่ย
ไปไกลครับ
ไกลฮะขึ้นพรหมฮะ ถ้าขึ้นพรหมแล้วก็ไปไหนก็ได้แล้วตอนนี้
อื
เรามีพวกเยอะ
ม ครับ
หลวงพ่อจะให้หาพวกไว้เยอะๆโดยเฉพาะเป็นผีพวกผีอะไรเยอะๆอ้าว คุยกับผีง่ายกว่าคนนะ ชวนไปไหนเนี่ยไปแล้วทุก
ครับ
เนี่ยอย่างชวนมาหล่อพระมานะ
อ๋อ
เวลาไปไหนทำบุญที่ไหนนะอย่าลืมขับรถไปอย่าลืมชวนผีแถวนั้นมาด้วยนะ ขึ้นรถเลยนะวิญญาณขึ้นรถ แต่บุญด้วยกันกลัวไหม
ครับ
เพื่อนเรานะ ในยุคนี้มนุษย์เนี่ยช่วยเราไม่ได้นะบอกก่อน
ครับ
ถ้าเกิดภัยธรรมชาติเกิดโรคระบาดเกิดมนุษย์ฆ่ากันเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยใครช่วยเรา
อ๋อ
เมียเราช่วยเราได้ไหม ผัวช่วยได้ไหม
ครับ
ญาติช่วยเราได้ไหมไม่ได้นะ ผีนะช่วยได้อะวิญญาณนะ
ครับ
เขาไม่หนีจากเราเพราะเราเป็นผู้ให้
อ๋อผู้ให้
ให้ความสุข
ครับ
ให้ความสว่าง ให้อายุ
อืม อย่างเวลาเราไปพักต่างที่ต่างถิ่นอย่างต้องไปพักนอนโรงแรมอะไรอย่างเช่นวันนี้นะครับก็บอกว่าพอเปิดเข้าห้องไปมันรู้สึกว่าห้องนี้มันแปลกๆเนี่ยครับ
มันไม่แปลกหรอก
ครับ
มันมีวิญญาณซับซ้อนอยู่มันไม่แปลก
อ๋อ
ถ้าสวดมนต์นานๆมันจะมีความรู้สึก
ครับ
รีบอยู่ แสดงว่าไม่ปลอดภัยแล้ว
รีบ
อ้าวทำไมอ่ะ อยู่กับคนปลอดภัยไหม ไม่ปลอดภัย
ครับ
อยู่กับวิญญาณปลอดภัยกว่านะ
หลวงตามีมีสูตรหรือมีเทคนิคเวลาเราไปนอนต่างที่ต่างถิ่นว่าก่อนนอนเราต้องทำยังไงไหมครับ
ก็ไม่ยากอะไรนึกถึงหลวงปู่อ้าวผีแถวนี้นะ มาเอาบุญกับฉันอย่าจะมาหลอกหลอนกันนะประมาณนั้นเอาบุญไป
อ๋อ
แล้วก็เปิดเปิดบทสวดแล้วก็นอน
ครับ
เขาไม่เขาไม่ควรหรอก แต่บอกเขาด้วยนะ ถ้าฝังทรัพย์ฝังอะไรไว้แถวนั้นก็บอกด้วยกันแล้วกัน
อ๋อ
ถ้ารู้เรื่องเลขเรื่องอะไรก็เดี๋ยวเรื่องบอกกันนะกัน
ครับ ครับ
จะเอาบุญกับฉันตลอดชีวิตอะแหละ
อ่าครับ
แต่ เราอะ ทรัพย์เราใช้ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
ครับ
เอาไว้ใช้ชาติหน้า
อืม
เอาบุญไปกันแล้วกัน
ครับ
เอาทรัพย์มา
อ่า
บอกเขาด้วยถ้าไม่ลืมนะ ที่พูดเนี่ยลืมส่วนใหญ่ลืมเชื่อเหอะ
คือไม่ต้องเข้ามาในห้องไม่ต้องมาเปิดน้ำปิดน้ำเปิดไฟปิดไฟไม่ต้องนะครับ
ไม่ต้องเลยฮะ ยกเว้นว่ามีจริงไหมผีมีจริงไหมเนี่ยเออเราเปิดไฟให้หน่อยเนี่ยถ้าเปิดแป๊บเนี่ยใช่
ครับเปลี่ยน แล้วก็เรียบร้อยย้ายห้อง
อย่าไปกลัวเลยเชื่อ เขาเปิดไฟให้ดีแล้วเวลานอนก็ปิดไฟให้หน่อยแล้วก็ปิด
พิมพ์ โอ้โห สุดยอดนะครับ
ตามสั่งเลยฮะ
อ่าเมื่อสองวันก่อนนะครับแต่ก่อนนอนก็คุยกับรูปหลวงปู่บนหัวนอนแล้วก็มีความรู้สึกว่าหลวงปู่รูปมันเล็กไปหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ย พอวันต่อมาไปที่ทำงานอยู่ๆก็มี อ่า ใครไม่รู้นะครับเข้ามาแล้วก็บอกว่าอ้าวในนี้ใครเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หลวงตาเดี๋ยวฝากรูปไปให้หน่อยครับ ก็ถามว่า มันทำไมมันถึง ได้เลยอย่างที่
คิดอะไรก็ได้อย่างว่านั่นนะ
อื ม
สายใยเรากับท่าน
ครับ
เพียงแต่เราบอก อย่างคนเมื่อกี้เนี่ยเขาบอก บอกรูปมันเล็กไปหลวงปู่รูปใหญ่กว่านี้หน่อยไม่นานหรอกเดี๋ยวคนเอารูปใหญ่มาให้
ครับ
นี่คืออาหารตามสั่ง
อ๋อ
สั่งได้ไง
สั่งได้
ต้องนึกถึงท่านก่อนนะ
ครับ
เกี่ยวข้องกับเรานะ
ครับ
ไม่ใช่สั่งคนอื่นนะ
<laughs> หลวงปู่ตอนนี้ตังในกระเป๋ามันไม่มีแล้วอะไรเงี้ย
ถูกต้องต้องพูดบ่อยๆอืมถ้างั้นไม่มีแรงสวดมนต์
ครับ <laughs> อ๋อ
ไม่มีแรงไปทำบุญนะโอ้โห
ต้องหากำลังใจ
เออ
นะครับ อื
<laughs> เอาเขาถูกแล้วหลวงตาก็ใช้มันได้เจอใช้ครั้งแรกอะ
ม ต้องพิสูจน์ ครับ
เอาจริงเรื่องจริงนะเนี่ย
ครับ
ถ้าทำจริงท่านก็ให้เยอะ แต่บางทีท่านก็ไม่ให้มากนะพอดีนั่นแหละ
พอดีกับแต่ละคน
พอดีอ่ะพอดีอ่ะบางคนก็
ครับ
มีทุนเก่าอยู่แล้วก็ได้ได้เพิ่มหน่อย
อ๋อ
มีของเก่าอยู่มากหน่อยอะไรวะเนี่ย
ครับ บางทีอธิษฐานก็ต้องอธิษฐานให้ละเอียดหน่อยครับ
ใช่
บอกให้เหลือนิดนึงนะหลวงปู่อย่าให้พอดีเกินไป
ถูกใช่ เดี๋ยวไม่มีเงินทำบุญว่างั้น ไม่มีเงินให้ทานอะไรประมาณนั้น
ครับ